คลองเตยซอยอะไรครับ
ซอยเจริญสุข
ซอยเจริญสุข
ปากซอยโรงจำนำ
<laughs> ปากซอยโรงจำนำ เราจะไปกันนั่งรถเมล์ใช่ไหมครับ
นั่งรถแอร์507ก็ได้รถแอร์
507
ไม่ต้องอยู่
อ๋อนั่ง507นะครับ
ไม่ต้องเดินไกลถ้าสายสีต้องเดิน
อ๋อ ผมว่าน่าจะเป็นความเคยชินของอีอ่ะ เคยพาคนข้ามถนนบ่อยแน่ๆ
คนนี้จุงว่าไม่ใช่ว่าจุงเขาอ่ะ
เอาไป <laughs> ออกมาถนนเสือป่า เอาหอช่วย
แล้วเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวสี่แยกลาดเขียวบ้างนี้
ชิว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 นี่ มีนิ้วอายสิทธิ์ด้วยนะชี้รถหยุดนะฉันจะข้าม <laughs> สายสี่
สายสี่มันรถแอร์ พวกแกว่าเอาแล้วหรือไม่ต้องเอา
อ๋อสบาย <laughs> ถึงแล้วนี่คือซอย
ซอยเจริญสุขซอย 5
เจริญสุข ซอย5เจริญสุขซอย5อ๋อถึงแล้วหลังนี้
ถึงแล้วไป
อีอยู่กับใครครับที่นี่
อยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนอัน
สองคน
เพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง <laughs> เอาอีไม่ได้อยู่กับหลานๆอยู่กับ
หลานๆต่างคนต่างอยู่ไม่เกี่ยว
อ๋อหลานๆต้องคนต่างอยู่ใช่ไหมครับ ถึงแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านอีนี่ <laughs> คือนอกจากของ มีจากเย็บผ้าแน่ๆเพราะอีเป็นช่าง
จากสำคัญอ่ะ
จากสำคัญเลยเรื่องชีพ
นี่คันใหญ่คันเล็ก
แล้วก็ นี่ครับผมแอบตอนเข้ามาผมแอบสังเกตเห็นเยอะมากมีประกาศนียบัตรมีอะไรที่ติดกำแพงอยู่มากเยอะส่วนใหญ่
มี เยอะแยะ
ได้จาก Pohtecktung ทั้งนั้นเลยครับแล้วอีได้บริจาคร่างกายป่ะครับ
บริจาคตั้ง10 กว่าปีแล้ว
ทำไมอีถึงตัดสินใจบริจาคร่างกายครับ
อ๋อมันถ้าเราเสียไปก็ร่างกายไม่มีประโยชน์แล้ว
ครับ
ก็ให้เขาไปผ่าแล้วใครเป็นอะไรเขาจะรักษาได้
อ๋อครับ
ฮะ รักษาที่ไหนจุดที่ไหนเป็นอะไรเขาก็รักษาอะไรหรือ
ครับ
มอบร่างกายให้เขาเขาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีประโยชน์
ก็คือบริจาคร่างกายเองเพื่อใครที่เขาป่วยแล้วหมอไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเขาจะได้ซ้อมกับร่างกายของเราอย่างนี้จะได้สร้างหมอดีๆ
ให้ อยู่จุดไหน ฉันรู้ว่าจุดไหนเป็นอะไรจุดไหนอยู่อะไร
อ๋อเพื่อ สร้างหมอเพื่อช่วยหมอเพื่อให้หมอไปช่วยคนอื่นอีกทีนึงอย่างนี้อ๋อก็เดี๋ยวให้อีเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนก็ได้ครับถอดเก็บเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวผมขอเดินชมบ้านอีหน่อยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ถูกต้อง
นี่
มูลนิธิหมดอ่ะ
โอ้โห บ่งบอกถึ
มีผ้ายัน
งการอยู่มานานนะว่ากิจการนี้ รับติดตั้งและเย็บผ้าม่าน โดยราคาย่อมเยา อันนี้ป่ะครับผ้าม่านที่อีบอกว่าต้องรีบกลับมาต้องกลับมานั่งทำ
ก็มัน เย็บว่าทำแล้วก็
อ๋ออันนี้ยังไม่เรียบร้อยดีใช่ไหม
เพิ่ง ใช่
แล้วอันนี้จะไปติดที่ไหนครับ
ลาดกระบัง
อ๋อติดที่ลาดกระบัง มีการมาถึงว่าเดี๋ยวรีบกลับมาทำงาน ขอพักผ่อนก่อนแล้วกัน <laughs> นั่งดูด้วยนั่งดูด้วยอ๋ออีชอบอ๋อคือถ้าว่างๆงานหรือไม่ก็ต้องการพักผ่อนอีก็อยู่ในห้องแล้วก็ดูทีวีเงี้ยฮะอีชอบดูรายการอะไรครับส่วน
หลายอย่างอ่ะ
หลายอย่าง
ตลกก็ชอบดู
อ๋อชอบดูตลกอีบอกว่าอีอยู่กับเพื่อนใช่ไหมครับบ้านนี้เป็นของใครของเพื่อนอีหรือของอีครับ
ของฉัน
ของอีหมายถึง
ของด้วย
บ้านนี้ของอีเลย
อ้าวเช่าเข้ามา
อ๋อ
<laughs> ทั้งไฟทั้งค่าเช่าบ้าน 5,000 กว่าเดือนหนึ่ง
โอ้ 5,000 กว่าโอ้
เราต้องเข็มไง
แล้ว แล้วอีพอครับค่าใช้จ่าย
เขาให้มา 2,000 เราก็เข็มประหยัดประหยัดดูบางทีก็ไฟปิดดวงเปิดดวงเดียวเองไม่ชอบปิดเยอะๆไงแล้วพัดลมอันเดียวฮะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อมา อ๋อเปิดเยอะมันก็เปลืองใช่ไหมแล้วก็ประหยัดได้ก็ประหยัด
เราไม่จำเป็นใช้เราไม่ต้องใช้
อ๋อไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ต้องใช้อ๋อก็คือ
แล้วสิ่งที่เราจำเป็นใช้เราใช้ฮะ
แล้วอย่างเงี้ยอีก็มีเงินมาเข้ารายได้ก็ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าใช้จ่ายอย่างงู้นอย่างนี้อีกแล้วทำไมอีถึงตัดสินใจยังทำงานอาสาเพราะว่าอีก็ต้องจ่ายค่ารถค่าเดินทางเนี่ย
โอ้ ไม่เป็นไรไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องเงินไปรักษาหมอ
อีทำงานมูลนิธิเนี่ยมันช่วยให้อี
แข็งแรง
แข็งแรงสุขภาพจิตดีใจเราก็ไม่ต้องหาหมอ
เออใช่
อ๋อเหมือนเป็น เหมือนไม่รักษาตัวแต่มันก็เป็นการเหมือนทางอ้อมใช่ไหมทางอ้อมทำให้เราสุขภาพดีซะเราก็
เออใช่ใช่ถูกต้องเออ
อ๋อถึงแม้ว่าเงินไม่มากไม่มายแต่ก็
ไม่มากกว่ามันไม่ต้องเสียค่าหมอค่าอะไรไม่ต้องเสียไงใช่ไหมบางคนดูค่าหมอไปกี่พันกี่ร้อยเราไม่ต้องนะเราอยู่เฉยๆ
อ๋อ อืม อ๋อ
ใช่ไหม
ผมเข้าใจแล้วผม
แล้วเขามีงานเราก็ไปทำไม่มีงานไม่ต้องทำใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเราอยู่หนองปู่ใต้ฮ่องกงก็ช่วยเราอะ คุ้มครองเราไม่เป็นไรล่ะ
อ๋อ อีเดี๋ยวพอแล้วไงอีจะทำอะไรต่อครับ
มันเย็บผ้ามัน
อ๋อเดี๋ยวอีจะผ้าม่านใช่ไหมครับ
อ่า ฮะ
เอางี้งั้นเดี๋ยวผมไม่รบกวนอีแล้วให้อีทำงานหรือว่าดูทีวีก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาหาอีทีผมจะไปช่วยอีติดผ้าม่านที่ลาดกระบังนะครับ
ฮะ ขอบใจขอบใจค่ะไล่
แล้ววันนี้ผมแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ฮะ วันนี้
<laughs> ก็เดี๋ยวให้อีทำงานไปฮะ กลับก่อนไม่ไหวเย็นแล้วรบกวนมาก อีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้ตกใจนั่งดูละครอยู่ใช่ไหมขัดเวลา
ใช่ค่ะ
ขัดจังหวะเลยเตรียมอะไรบ้างครับ
ช่วยงาน ผ้า
อ๋อผ้าม่านที่เย็บไว้
กระไรด้วย กระไรด้วยใช่
กระไดด้วยอยู่ไหนครับเอาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กครับ
ตัวอะไร
ตัวเล็กไป เตรียมของ ก็วันนี้ครับเป็นวันที่เราจะเอาผ้าม่านที่
ติดที่ลาดกระบัง
เย็บไว้ เอาไปติดที่ลาดกระบัง
ซอย 14/1
ซอย4/1มีผ้ามีกระได ไปเลยไหมฮะ
ไป
ไป โอ้โห
ตั้งนี้ก็พอกระเป๋า
ไปวางตรงนี้
ลุยเลยลุยไปตามใจ
ทางนี้หรือทางนี้
หากยังไม่หมดไฟ
อ๋อครับ
ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป
เครื่องมือของอี
ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
นี่ ตลับเมตร โอเคเรียบร้อยครับ
ลุยไปไม่ให้มันรอยรา
นี่
ทุกรูเลยป่ะครับ
แรงมาพร้อมด้วยพลังใจฮึด
ชุดนี้ปีกว่า
เข้าไว้
โอ้ เยี่ยมได้ครับ
ไม่รู้โรย
เออ นี่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เราได้เหงื่อซิกเลย
<laughs>
ถึงแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยอีกงั้นเดี๋ยวผมขอลากลับเลยนะวันนี้สุดยอดมากอีขอบคุณมากที่ให้มาตามอีรู้ไหมอีทำให้ผมรู้อะไรอย่างหนึ่งก็คือคนเราความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินนะร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนได้ดีกว่านะฮะและเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้สึกเหมือนผมได้วันนี้ขอบคุณมากครับอีผมลาตรงนี้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออีสุขภาพแข็งแรงดังใจหวังเลยนะครับ
ต้อง
<laughs> อีให้พรผมบ้างผมอยากได้พรจากอีมั่ง
ขอให้โชคดีขอให้แข็งแรงแข็งแรงขอให้งานราบรื่น
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ สบายแล้ววันนี้แข็งแรงราบรื่นแล้ว
ลุยไม่รู้โร
คุณผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ผมมีคำเป็นภาษาจีนหนึ่งคำมาพูดให้ฟังนะฮะสำเนียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ความหมายดีมากๆก็คือคำว่าอวยกวยยิกความหมายประมาณนี้นะครับก็คือเราทุกคนควรจะทำทุกวันให้มีคุณค่านะครับเหมือนกับ
ย
อีพงนะถึงแม้ว่าวันนี้จะอยู่ในวัย 75 ปีแล้วนะครับอีก็ยังคงเย็บผ้าม่านทำงานเลี้ยงชีพหารายได้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็วันจันทร์ถึงศุกร์ก็แบ่งเวลาไปทำงานด้านการอาสานะที่ มูลนิธิ Pohtecktung เสาร์อาทิตย์หาเวลาเที่ยวเติมความสุขเพื่อสร้างพลังให้กับตัวเองนะครับถ้าดูแล้วก็เหมือนทุกๆคนทั่วไปนะก็ทำงานหาอะไรทำให้ตัวเองมีความสุขนะครับแต่สังเกตไหมฮะผู้หญิงคนนี้อายุ 75 ปีแล้วทำไมยังแข็งแรงอารมณ์ดีสนุกสนานมีความสุขดีเหลือเกิน คำตอบก็คือเพราะว่าอีมีความเชื่อในคำที่ว่าทำดีได้ดีครับคำคำนี้เป็นคำสอนที่พวกเราหลายๆคนอาจจะได้ยินจนคุ้นหูมาตั้งแต่เด็กแต่ทำไมเราไม่เข้าใจถึงความหมายคำเหล่านี้นักอาจจะเป็นเพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้ทุกอย่างก็ต้องเร็วไปหมดรอกันไม่ได้เลยแม้กระทั่งเรื่องของการทำดีก็ต้องทำแล้วเมื่อไหร่ผลความดีจะมาถึงสักทีแต่อีก็บอกไว้ว่าทำดีอย่าซีซัวทำ หรือตั้งใจทำเท่านั้นแหละแล้วผลแห่งความดีก็จะกลับมาสู่ตัวเราเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมท่านไหนที่รู้จักกับผู้สูงวัยที่ยังคงลุยและสนุกในการใช้ชีวิตแนะนำให้เรารู้จักได้นะครับเราเจอกันครั้งหน้ากับลุยไม่รู้โรยสวัสดีครับ